จากการออกเดินทางไปทั่วทั้งทวีปเวแคสเพื่อตามล่าหาดวงวิญญาณของลูกศิษย์ทั้ง3ของมาลาไคที่ครอบครองเถ้าธุลีแห่งความมืดอันเป็นต้นกำเนิดของ The Beast บัดนี้ดวงวิญญาณของแชปลอนและมาริกาโลได้ถูกจับกุมโดยซินและเอ็กไซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเหลือก็เพียงแต่ดวงวิญญาณของโดเอดีลูกศิษย์คนสุดท้ายของมาลาไคซึ่งตัวเธอนั้นกำลังหลบซ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในเมืองซานเมืองหลวงของอดีตจักรวรรดินิรันดร์ที่ณตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตขึ้นจากการที่เทพธิดาฝาแฝดแห่งฟากฟ้าโซลาริสและลูนาริสเทพธิดาสุริยันและจันทรากำลังห้ำหั่นกันเพื่อครอบครองผืนฟ้าที่พวกนางเคยร่วมกันครองเมื่อครั้งอดีต สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้ Path of Exile บทที่ 8 สุริยันและจันทรา เมื่อเดินทางมาถึงค่ายซานตัวของค่ายซานนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกสีเขียวไปทั่วทั้งบริเวณซินจะบอกกับเอ็กไซว่าด้วยกลิ่นเหม็นเน่าที่คละคลุ้งไปทั่วของโดเอดีนั้นทำให้ซินนั้นไม่อาจที่จะจับสัมผัสของเธอได้เอ็กไซนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลของโดเอดีกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้แทนแต่ก่อนที่จะไปกันต่อในเนื้อเรื่องผมมีจุดที่สงสัยนิดนึงนะครับจากที่อ่านคำพูดของซินเกี่ยวกับโดเอดีนั้นสารภาพตามตรงว่าผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายของเขาสักเท่าไหร่นักเพราะภาษาที่ซินพูดนั้นหลายคนก็รู้ว่าหมอนี้ชอบพูดเป็นภาษาวรรณกรรมและใช้อุปมาโวหารเยอะมากคือผมก็พอจะจับใจความได้แหละว่าซินนั้นไม่ชอบใจตัวของโดเอดีแต่เหตุผลที่ว่าทำไมนั้นผมก็งงจริงๆครับคือผมอ่านทั้งแปลไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษของมันก็ยังงงๆอยู่ผมก็เลยพยายามไปแกะคำพูดของซินมาสรุปให้ฟังกันซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะถูกต้องสักแค่ไหนก็เลยต้องแจ้งกันไว้ล่วงหน้านะครับเพราะตรงนี้มันเข้าใจยากจริงๆสำหรับผมงั้นเรามาเริ่มจากการดูบทสนทนาของซินตั้งแต่ตอนที่เราปราบมาริกาโลในเนื้อเรื่องบทที่แล้วกันก่อนแล้วกันครับ
Our brutal construction nears completion, and now only the wretched Doedre Darktongue remains. Unlike her compeers who, in undeath, have yearned for the familiar, Doedre appears drawn to the old wounds of calamity. The cataclysm took Sarn and left much that a parasite like Doedre might enjoy.
และจากที่ผมพยายามแกะคำพูดของซินมานะครับดูเหมือนว่าหลังจากที่วิญญาณของทั้ง3นั้นหลุดออกมาจากการจองจำของ The Beast แล้วทางด้านแชปลอนและมาริกาโลนั้นดูเหมือนกำลังพยายามจะปรับตัวเพื่ออยู่อาศัยในทวีปเวแคสที่เป็นอยู่ณตอนนี้แต่กลับกันโดเอดีนั้นดูจะหลงไหลในวันแห่งภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่มาลาไคได้ปลุก The Beast ให้ตื่นขึ้นมาเธอจึงพยายามที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกครั้งในตอนที่เธอถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระดังนั้นตัวของซินนั้นจึงรังเกียจโดเอดีเป็นอย่างมากเพราะตัวของซินนั้นเป็นเทพที่รักมนุษย์ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะกลายเป็นตัวตนที่สูงส่งกว่ามนุษย์ไปอีกขั้นแล้วแต่ตัวเขาเองนั้นก็ไม่เคยหลงลืมเผ่าพันธุ์ที่เป็นต้นกำเนิดของตัวเองเลยแม้แต่น้อยแต่การที่มีใครสักคนต้องการที่จะสร้างหายนะเพื่อฆ่าล้างมนุษย์เป็นจำนวนมากแบบนี้ก็คงเป็นอะไรที่ซินทำใจยอมรับไม่ได้ โอเค ประเด็นนี้ถือว่าเคลียร์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าคิดต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ เอ็กไซเดินทางเข้าไปยังชุมชนค่ายซานเพื่อพยายามสืบหาข้อมูลของโดเอดี โดยตัวของเอ็กไซนั้นจะได้ข้อมูลสำคัญของโดเอดีมาจากฮาแกนตัวละครสุดฮาขวัญใจของผมครับ
If Sarn wasn't mad enough, now we've got some whip-tongued hag cooking up a stinking curse in the sewers. Took it from her mother-in-law at first. But no, based on my meagre historical knowledge, I reckon we have a certain Doedre Darktongue to contend with.
ซึ่งการที่จะกำจัดโดเอดีนั้น ฮาเกนจะบอกกับเอ็กไซว่าในบางครั้งมันก็ต้องทำให้มือของเรานั้นสกปรกบ้าง ตรงนี้ทีแรกผมคิดว่าฮาเกนนั้นหมายถึงการที่เราลงมือทำงานสกปรกเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ถ้าว่าหลังจากที่อ่านดีๆ ไอ้มือสกปรกที่ว่านี้ก็คือการทำให้ตัวเองสกปรกตามความหมายของมันเลยครับ เพราะสถานที่ที่เราต้องลงไปตามหาโดเอดีนั้นเป็นท่อน้ำทิ้งที่ยังใช้งานอยู่ของค่ายซาน โดยฮาเกนจะขอร้องให้เอ็กไซช่วยจัดการโดเอดีให้แก่คนในชุมชน เพราะท่อน้ำทิ้งนั้นไม่เหมาะกับนักธุรกิจแบบเขาเท่าไหร่นักแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าให้ภาพที่น่าเกลียดของโดเอดีนั้นติดตาของเอ็กไซไปนั่นแหละ อย่าให้มาติดตาตัวเขาเลยแม่กวนตีนสัตว์ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่นัก แต่จะขอเล่าสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนสงสัย ซึ่งเรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องของกรีกอร์ในตอนแรกนั้นผมเข้าใจว่ากรีกอร์นั้นได้ตายลง หลังจากที่เราไปจากค่ายซานตอนเนื้อเรื่องบทที่ 3 ได้ไม่นาน แต่จริงๆแล้วกรีกอร์ยังมีชีวิตอยู่ครับ หลังจากที่จบเรื่องราวกับโดมินัสและกลุ่มแบล็กการ์ดของเขา กรีกอร์ก็ได้เดินทางออกจากค่ายซานไป เพื่อเดินทางไปยังชนเผ่าแอสเมรีและทำการค้นหาตัวตนของตัวเองหลังจากนี้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ค่อนข้างเข้าใจเขานะครับกรีกอร์นั้นถูกจับไปทดลองทำให้สภาพของเขานั้นกลายเป็นตัวประหลาด นั่นอาจจะทำให้เขามองตัวเองว่าตัวของเขานั้นไม่ใช่กรีกอร์นักกวีพเนจรเหมือนครั้งอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว และตัวของเขาเองอาจจะต้องการค้นหาคุณค่าและเหตุผลในการใช้ชีวิตของเขาณสถานการณ์ปัจจุบันของตนเองให้จงได้ เอ็กไซเดินทางไปสำรวจท่อน้ำทิ้งของเมืองซาน ก่อนที่ได้พบเข้ากับห้องลับของโดเอดี จนได้เผชิญหน้าเข้ากับเธอในที่สุด ซึ่งถึงแม้ว่าเอ็กไซจะทำการปราบเธอลงได้ และปล่อยให้ซินดูดกลืนวิญญาณของศิษย์คนสุดท้ายของมาลาไคไปได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าซินนั้นจะไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ดูแล้วออกจะไปทางขยะแขยงมากกว่าเสียด้วยซ้ำ
Once more into the breach, and once more we return victorious. Although I have to admit, I did not relish the sensation of imbibing that foul witch's soul. I felt decidedly unclean.
เมื่อเอ็กไซกำจัดโดเอดีสำเร็จแล้วย้อนกลับไปที่ค่ายซาน ท้องฟ้าของซานที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกพิษสีเขียวก็ได้สลายหายไปแล้ว มาลามัวจะเล่าให้เอ็กไซฟังว่า ณ ตอนนี้ในเมืองซานกำลังเกิดวิกฤตขึ้น เมื่อเทพธิดาสุริยันและจันทรา โซลาริสและลูนาริสได้ตื่นขึ้นมาแล้วเปิดศึกแย่งชิงผืนฟ้าที่เคยเป็นของพวกเธอ การปะทะของเทพธิดาทั้งสองที่มีพลังและสติปัญญาเท่าเทียมกัน เป็นการต่อสู้ที่ไม่รู้จบ แรงปะทะของทั้งคู่ได้กวาดผ่านทำลายล้างเป็นวงกว้าง บรรดาเหล่ามนุษย์ถูกบังคับให้หลบซ่อนและยอมจำนน ซึ่งมาลามัวจะขอร้องให้เอ็กไซหาทางแก้ไขเรื่องราวของเทพฝาแฝดด้วยการกำจัดพวกเธอ โดยใช้สมบัติลับของทั้งคู่นั่นก็คือ Sun Orb และ Moon Orb เพื่อเชิญทั้งสองลงมายังพื้นดิน เพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดพวกเธอ โดยลูกแก้วทั้งสองนั้นจะถูกดูแลโดยเอ็กไซที่ถวายตัวเป็นสาวกของพวกเธอในวิหารโซลาริสและวิหารลูนาริส เรื่องราวของโซลาริสและลูนาริสนั้น พวกเธอเป็นเทพธิดาที่เคยปกครองท้องฟ้าตามความเชื่อของชนเผ่าแอสเมรีหรือชนเผ่าบรรพบุรุษของจักรวรรดินิรันดร์นั่นเอง โซลาริสนั้นจะลากดวงอาทิตย์ไปตามท้องฟ้าด้วยใยทองคำที่แวววาว ขณะที่ลูนาริสจะทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นข้างขึ้นข้างแรมด้วยดาบเคียวสีเงินอันบริสุทธิ์ เทพธิดาทั้งคู่อยู่ร่วมกันมาอย่างสันติจนกระทั่งมาชูเทพแห่งการลวงหลอกได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนเทพของพวกเธอ เทพองค์นี้ได้ทำการปั่นหัวสองพี่น้องจนแตกหักฆ่าล้างกันเอง ซึ่งในเวลานั้นทำให้ผู้คนนับพันต้องตายจากผลกระทบจากการต่อสู้ของเทพทั้งสอง และนั้นทำให้ซินกล่าวกับเอ็กไซว่าเทพฝาแฝดทั้งคู่นั้นสมควรที่จะต้องถูกกำจัด และเมื่อก่อนออกเดินทาง คาริซาที่ในตอนนี้นั้นได้นำศพโทแมนที่กลายเป็น undead มาอาศัยอยู่ด้วยกันกับเธอ จะเข้ามาคุยกับเอ็กไซถึงเรื่องราวของวัตถุโบราณที่มีชื่อว่ากางเขนนิรันดร์ที่ปฐมจักรพรรดิแห่งจักรวรรดินิรันดร์ทาคัสเวลูโซได้ซุกซ่อนมันเอาไว้ คาริซาจะบอกกับเอ็กไซว่าเมื่อครั้งที่ภรรยาของทาคัสล้มป่วยและกำลังจะสิ้นใจนั้น เขาได้ใช้กางเขนนิรันดร์เพื่อช่วยยื้อชีวิตของเธอ ซึ่งคาริซาจะมองว่าปฐมจักรพรรดินั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นอย่างมาก เพราะตัวของเขาเองนั้นได้เป็นคนสั่งห้ามมนต์มณีในจักรวรรดิด้วยตัวเอง แต่ทว่าในขณะที่ตนกำลังจะสูญเสียคนรักของตนเองนั้น เขากลับนำมันมาใช้เพื่อช่วยเหลือเธอ หลังจากที่เล่าเรื่องราวของกางเขนนิรันดร์จบ เธอจะบอกกับเอ็กไซว่าเธอนั้นได้ค้นพบสถานที่เก็บซ่อนกางเขนของปฐมจักรพรรดิแล้ว แต่ตัวเธอนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปนำมันออกมาได้ เพราะรอบๆนั้นมี monster ดุร้ายเต็มไปหมด เธอจึงไว้วานให้เอ็กไซนั้นไปนำมันออกมาให้เธอที ซึ่งตัวของคาริซ่านั้นจะไปรอที่ท่าเรือของซานเพื่อที่จะทำการประกอบพิธีชุบชีวิตของโทแมนขึ้นมานอกจากนี้ฮาเกนจะชักชวนเราทำธุรกิจกับเขาอีกเล็กน้อย นั่นก็คือการตามหาปีกแห่งวัสติลีที่เป็นสัญลักษณ์ผู้นำและการต่อต้านจักรวรรดิของชาวมาลาเกตที่เซเคมาอาเซนัสเป็นผู้ถือครองอยู่เมื่อครั้งรัชสมัยของจักรพรรดิซีตัสแต่ทว่าปีกแห่งวัสติลีนั้นก็ได้ถูกช่วงชิงไปโดยเฮกเตอร์ทีทูเชียสหนึ่งใน3คนสนิทของซีตัสและมาลาไคแต่ตัวของอาเซนัสเองนั้นก็ได้ถูกเฮกเตอร์สังหารลงเช่นเดียวกัน ซึ่งเดิมทีฮาแกนนั้นต้องการที่จะตามหาปีกแห่งวัสติลีเพื่อนำกลับไปเรียกค่าไถ่ ผมหมายถึงขายคืนให้กับชนเผ่ามาลาเกตนะครับ แต่ถ้าว่าก็ติดปัญหาเรื่องที่ว่าเฮกเตอร์ทีทูเชียสนั้นดันฟื้นขึ้นมาเป็น undead ผีเฝ้าสมบัติของตนเมื่อตอนมีชีวิตอยู่ทำให้ฮาเกนนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปนำปีกแห่งวัสติลีออกมาได้ เขาจึงได้ไว้วานให้เอ็กไซช่วยไปนำมันออกมาอีกแรงหนึ่ง เฮกเตอร์ทีทูเชียสนั้นอาจจะไม่เป็นที่กล่าวถึงสักเท่าไหร่นักในหน้าประวัติศาสตร์ของเวแคสหรือแม้แต่เป็นที่พูดถึงในบรรดาแวดวงผู้เล่น Path of Exile ด้วยกันเองเท่าไหร่นัก เพราะแม้กระทั่งข้อมูลที่ผมหามาได้ส่วนใหญ่นั้น ก็จะเล่าว่าตัวของเฮกเตอร์นั้นถูกถลกหนังโดยเซเคมาเดเชตวีรสตรีชนเผ่ามาลาเกตเมื่อครั้งสงครามปฏิวัติพิสุทธิ์แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮกเตอร์นั้นเป็นหนึ่งในทหารมณีที่ร้ายกาจคนหนึ่งของมาลาไคและซีตัสถึงแม้ว่าจะไม่ทรงพลังเท่ากับดีอาเลีย แต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้ด้อยกว่าเท่าไหร่นัก ซึ่งตัวของเฮกเตอร์นั้นเป็นคนที่คลั่งไคล้ในพลังอำนาจเป็นอย่างมาก เขาเสียสละความเป็นมนุษย์ของตัวเอง เพื่อแลกมาด้วยพละกำลังอันมหาศาลจากการกลายเป็นทหารมณี เฮกเตอร์นั้นถึงขั้นขอร้องให้มาลาไคเปลี่ยนข้อต่อของเขาทุกข้อ ให้กลายเป็น Virtual Gem เพื่อพลังที่มากกว่าเดิม แทนที่จะทำเพียงการฝังมณีลงบนร่างกายเพียงอย่างเดียว ซึ่งจากความบ้าคลั่งของเขานั้นทำให้เฮกเตอร์นั้นได้กลายเป็นหนึ่งใน3ทหารคนสนิทของซีตัส เอ็กไซเดินทางออกจากท่อน้ำทิ้งมุ่งหน้าสู่โรงอาบน้ำที่เป็นที่ซ่อนของปีกแห่งวัสติลีจนได้พบเข้ากับซากศพของเฮกเตอร์ที่ลุกขึ้นมาเฝ้าสมบัติส่วนตัวของเขาเอ็กไซปราบเฮกเตอร์ลงได้ก่อนที่จะนำปีกแห่งวัสติลีกลับไปให้ฮาแกนเมื่อเสร็จเรื่องกับฮาแกนแล้วมาลามัวจะเล่าเรื่องที่เธอนั้นออกตามล่าหาอาหารแล้วบังเอิญไปพบเข้ากับกลุ่มทหารมณีซึ่งเป็นกองกำลังของซีตัสเมื่อครั้งอดีต มาลามัวต้องการให้เอ็กไซนั้นทำการกำจัดทหารมณีเหล่านี้เพื่อป้องกันปัญหาหลายๆอย่างที่จะตามมาเพราะดูเหมือนว่านอกจากจะฟื้นขึ้นมาแล้วทหารมณีบางส่วนก็เริ่มที่จะได้สติปัญญาเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตกลับมาซึ่งมาลามัวเกรงว่าหากปล่อยไว้นานกลุ่มทหารมณีเหล่านี้จะกลายเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกว่านี้ และเมื่อเตรียมตัวออกเดินทางซินจะบอกว่าหากเอ็กไซนั้นเดินทางไปยังสวนจักรพรรดิของอิซาโลเขาจะได้พบกับสหายเก่าของซินนั่นก็คือยูกูเทพกระจกแห่งความหวาดกลัวยูกูนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นนักวิชาการชาววาวที่ค้นคว้าเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์เขามีความเชื่อว่าเมื่อเกิดความกลัวขึ้นจนถึงขีดสุดคนเหล่านั้นจะแสดงความเป็นมนุษย์ออกมาได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นยูกูจับเด็กหลายคนมาทดลองโดยการไล่ต้อนทางจิตใจของพวกเขาทำให้พวกเขาเกิดความหวาดกลัวแล้วทำการบันทึกภาพเหล่านั้นเอาไว้เพื่อนำไปศึกษาต่อในภายหลัง คลังภาพความกลัวมากมายของยูกูนั้นทำให้เขาเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีจนในที่สุดเขาก็สามารถก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้นำของวาวได้จากสิ่งนี้และนอกจากที่เขาจะเข้าใจถึงความกลัวของมนุษย์ได้ดีแล้วตัวเขาเองก็ยังเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนของเขาอีกด้วยจนกระทั่งความหวาดกลัวเหล่านั้นได้ผลักดันยูกูให้กลายเป็นเทพในที่สุด เล่ามาขนาดนี้ก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับซินก็คงจะบอกเอ็กไซอ้อมๆนั่นแหละครับว่าเฮ้ยไปจัดการหน่อยเด้ไอตัวนี้มันเกะกะว่ะประมาณนี้ครับ ซึ่งหลังจากได้ฟังเรื่องราวของยูกูจากซินแล้วเอ็กไซก็ได้มุ่งหน้าเดินทางต่อทันทีเอ็กไซมุ่งหน้าเข้าสู่สวนของอิซาโลเพื่อเผชิญหน้ากับยูกูก่อนที่จะปราบยูกูลงได้และซินก็ปรากฏตัวออกมาเก็บกวาดอย่างที่เขาเคยทำอีกเช่นเคย
Yugl! Yugl was a cautionary tale. The only way to truly understand fear is to become it.
จากนั้นเอ็กไซจะมุ่งหน้าสู่วิหารลูนาริสที่เมื่อตอนเนื้อเรื่องบทที่3ภายตีนั้นได้ดัดแปลงสถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่ทดลองของตนเองซึ่งครั้งนี้เอ็กไซก็ได้บุกเข้าไปยังส่วนในสุดของวิหารอีกเช่นเคยจนได้พบเข้ากับดัตเอ็กไซผู้พิทักษ์ Moon Orb ซึ่งตัวของเอ็กไซก็ทำการล้มเข้าลงได้ก่อนที่จะนำ Moon Orb กลับออกไป หลังจากที่ได้ Moon Orb มาแล้วเอ็กไซจะย้อนกลับไปที่ท่อน้ำทิ้งเพื่อหาทางออกอีกด้านหนึ่งและมุ่งหน้าไปยังเขตท่าเรือเพื่อตามหากางเขนนิรันดร์ตามคำขอของคาริซาก่อนที่เขาจะพบมันแล้วเข้าไปพบกับคาริซาที่ลานพิธีซึ่งเมื่อไปถึงคาริซาจะร้อนใจเร่งรัดให้เอ็กไซรีบส่งกางเขนนิรันดร์ไปให้กับเธอเธอแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะใช้มันในการทำพิธีชุบชีวิตโทแมนคนรักของเธอขึ้นมาและเมื่อได้รับกางเขนนิรันดร์จากเอ็กไซคาริซาก็เริ่มทำพิธีในทันทีแต่ทว่าเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นกลับกลายเป็นว่าแทนที่โทแมนจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขากลับกลายเป็น undead ที่บ้าคลั่งและพุ่งเข้าโจมตีคาริซาพร้อมกับ undead ตัวอื่นๆในบริเวณนั้นทำให้ตัวของเอ็กไซนั้นต้องทำการปกป้องคาริซาแล้วทำการกำจัด undead บริเวณนั้นลงทั้งหมดรวมถึงตัวของโทแมนอีกด้วย หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปคาริซาจะบอกกับเอ็กไซว่าตัวเธอนั้นโง่เองที่คิดว่าทาคัตเวลูโซนั้นซ่อนกางเขนนี้ไว้เพื่อเก็บพลังของมันไว้ใช้เพียงคนเดียวแต่ที่จริงแล้วเป็นเพราะเขาเกรงกลัวต่อพลังอำนาจของมันต่างหากและเพื่อป้องกันคนอื่นนำพลังที่น่าสะพรึงนี้ไปใช้ทำให้ปฐมจักรพรรดินั้นต้องนำมันไปซ่อนไว้ในที่ลับตาคนซึ่งการที่ทาคัตรู้ว่าพลังของกางเขนนั้นน่าสะพรึงขนาดไหนก็ไม่ต้องเดากันให้ยากหรอกครับเป็นเพราะเขาพยายามจะใช้มันคืนชีพให้กับภรรยาของตนเช่นเดียวกับคาริซาต้องการคืนชีพให้กับโทแมนนั่นแหละครับซึ่งสุดท้ายคาริซาจะตัดสินใจทำลายกางเขนอันนี้ทิ้งเพื่อไม่ให้มันนำเภทภัยมาสู่ผู้ใดได้อีกเมื่อจบเรื่องราวกับคาริซาแล้วเอ็กไซก็ได้เดินทางต่อไปยังสถานขนส่งธัญพืชบริเวณที่มาลามัวแจ้งให้เอ็กไซฟังว่าเธอนั้นได้พบเข้ากับกองกำลังทหารมณีซึ่งเอ็กไซนั้นก็ได้ทำการสำรวจไปรอบๆก่อนที่จะพบเข้ากับทหารมณีตามคำบอกเล่าจากนั้นเขาก็ได้ทำการกำจัดพวกมันลงทั้งหมดตามคำขอของมาลามัว และเมื่อเสร็จสิ้นคำขอของมาลามัวแล้วเอ็กไซก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่วิหารโซลาริสเพื่อทำการชิง Sun Orb มาจากผู้คุ้มกันของวิหารเอ็กไซฝ่าเข้าไปจนถึงด้านในสุดของวิหารก่อนที่จะพบเข้ากับดอนเอ็กไซผู้อารักขาของ Sun Orb เอ็กไซได้ทำการล้มเข้าลงได้และทำการชิง Sun Orb กลับออกมาอีกเช่นเคยตัวประกอบก็เล่าเร็วๆแบบนี้แหละและเมื่อทำการรวบรวม orb ทั้งสองมาได้แล้วจุดมุ่งหมายสุดท้ายของเอ็กไซก็คือแท่นบูชาฟ้าที่กองกำลังของเทพธิดาทั้งคู่นั้นกำลังปะทะกันอยู่ เอ็กไซเดินทางมาถึงหน้าแท่นบูชาก่อนที่จะใช้ orb ทั้งสองเพื่ออัญเชิญเทพธิดาฝาแฝดลงมาอย่างพื้นโลกเพื่อเริ่มการต่อสู้ของทั้งคู่กับเอ็กไซการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างยากลำบากทั้งลูนาริสและโซลาริสนั้นเป็นเทพธิดาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกทั้งนี้ยังเป็นการต่อสู้แบบ1 ต่อ 2 อีกด้วยทำให้การต่อสู้ของเอ็กไซนั้นถือได้ว่าค่อนข้างที่จะตึงมือแต่สุดท้ายก็เป็นเอ็กไซที่สามารถล้มเทพธิดาแห่งสุริยันและจันทราลงได้เมื่อทำการล้มทั้งคู่ลงได้ซินจะปรากฏตัวออกมาอย่างเช่นเคยเขาจะบอกถึงจุดมุ่งหมายต่อไปของเอ็กไซนั่นก็คือไฮเกตที่ซินนั้นจำเป็นจะต้องเข้าไปในร่างกายของ The Beast เพื่อทำการขุดเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดในร่างกายของมันออกมาซึ่งเมื่อไปถึงที่นั่นซินได้เตือนเอ็กไซเอาไว้ว่าเขาจะต้องได้พบกับเทพธิดาชาวมาลาเกตและเป็นที่แน่นอนว่าตัวของเอ็กไซนั้นไม่เป็นที่ต้อนรับของเธออย่างแน่นอนซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเอ็กไซในตอนนี้นั้นจะมีพลังที่สามารถพิชิตเหล่าทวยเทพได้อยู่ภายในตัวแต่ทว่าในการเดินทางครั้งนี้ของซินและเอ็กไซก็ไม่มีอะไรมายืนยันว่าเอ็กไซนั้นจะรอดชีวิตจากการเดินทางครั้งนี้เพราะไม่ว่ายังไงตัวของเอ็กไซนั้นก็ยังมีกายเนื้อเป็นมนุษย์เอ็กไซออกเดินทางจากแท่นบูชาฟ้ามุ่งหน้าสู่ไฮเกตจุดมุ่งหมายของเขาและซินบนทวีปเวแคสแห่งนี้และการเดินทางเพื่อค้นหาความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายแล้ว การเดินทางของซินและเอ็กไซบนทวีปเวแคสนั้นได้ดำเนินมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับในคลิปหน้าที่เหลืออีกเพียง2ตอนเท่านั้นก็จะจบเนื้อเรื่องมหากาพย์อันยาวนานของเนื้อเรื่องเกมนี้เสียทีเอาตามตรงตอนทำซีรีส์เกมนี้ผมก็มีแว็บเข้ามาในหัวหลายรอบเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้อาจจะทำไม่จบหรือเปล่าแต่ที่ทำมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุก feedback ที่ได้รับมาจนถึงตอนนี้แหละครับซึ่งเอาจริงๆผมควรจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ในตอนที่ผมทำเนื้อเรื่องบทที่10เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเนาะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมแค่รู้สึกอึ้งกับการที่ผมพยายามเข็นมันมาจนถึงบทที่ 8 จนได้นี่แหละ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ผมก็แอบถอดใจกับมันหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเลยขอหยิบเรื่องนี้มาพูดกันก่อนเลยในบทที่ 8 นี่แหละครับ เอ๊ะ หรือจะเทตอนนี้ดี แล้วก็อย่างที่เห็นครับ พอเข้าช่วงเนื้อเรื่ององค์ที่ 2 แล้ว แต่ละตอนนี้ค่อนข้างโหดร้ายกับผมเลยทีเดียว ดีหน่อยก็ตอนนี้ที่เบาลงมานิดหนึ่ง แต่ก็มีสังหรณ์ว่าอีก 2 ตอนที่เหลือ มันจะไม่ปราณีผมแล้วนะสิ สุดท้ายนี้ก็เช่นเคยครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน ไปกดไลค์เพจผมด้วยก็ได้ และในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ